สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผมอัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า Z250 นะครับคันนี้ปีคศ2017 แท้นะครับ ปี 17 แท้นะครับมาพร้อมสติกเกอร์รอบคันยางหน้าหลังใหม่นะครับ ท่อกระป๋องนะครับผม AR ลั่นๆนะครับท้ายสั้นนะครับผม กันรอยถังนะครับแฮนด์แต่งนะครับมือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ตำหนิมีตามการใช้งานครับเล็กๆน้อยๆครับ ปี 17 นะครับไม่ใช่ปี 13 นะครับ คุ้มมากครับแค่ปีก็คุ้มแล้วครับ แล้วก็มีชิวนิดหน่อยครับมันแตก ราคา 49,000 นะครับผมรถสวยเล่มสวยเลยนะครับ คุ้มมากครับราคานี้ ปี 17 นะครับราคา 49,000 เท่านั้นนะครับ รอครับ ของเหลวเปลี่ยนให้หมดนะครับผมน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม 49,000 เท่านั้นครับได้ขี่250ปี 17 นะครับผม รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ